สวัสดีครับกับ อี พี สามครับผม กับการย้ายเคอร์เซอร์นะครับผม
พื้นที่ว่างเจ็ดร้อยกลับปุ่มบัน คลื่นเดียวปรับคลื่นเดียวขั้นปุ่มหยุดบันทึกพื้นที่ว่างเจ็ดปุ่มหยุด
อ่ะ สำหรับนี้ผมก็จะไปไปที่กล่องข้อความอะไรสักอย่างครับผม การย้ายเคอร์เซอร์
เพื่อใช้วงกลมให้แตะที่หน้าจอด้วยหนึ่งนิ้วแล้วค้นหาบนหน้าจอ
โอเค
ปิด กรอบล้างข้อความทั้งหมดปุ่ม หน้าปิดปุ่มกรอบปิด กลับปุ่มอ่านบันทึก ศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาทีกลับไปที่หน้าจอหลัก One ยู ไอ Home One ยู ไอ Home F หน้าจอ F หน้าที่หนึ่งจากคนตัวเลือกเพิ่มค้นหากล้องการกล้องตัวค้นหา ฝ่ายค้นหากล่องแก้ไข กำลัง ค้นหาด้วยเสียงปุ่มการแก้ไข
มาที่การแก้ไขครับผม แล้วก็พิมพ์
สสโตสระสส ว วสระอึรไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศสมสกดกดไม้หันสระอีรอสวสสรนกดดไม้หันอากาศ สระอะ รอไม้หันอากาศสระอีสระอีอ คครอรอไม้หันอากาศนยบดบดสเปซ แสดงเพิ่มค้นหาสวัสดีสวัสดีลบกล่องการแก้ไขสวัสดีครับกล่องแก้ไข ลบสวัสดีลบ
อ่าแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็พิมพ์ต่อ
กอ หอทมม สระอิทอ ผมบดหอทอ สระอาสระอืสระอิจะขอชอชอสระอาทอปสระสระอืสระสระเอโอเอเอปสสระสระเอปป เครื่องหมายทับ ไม้สระอำไม้มาลาย ทอทอไม้หันอากาศโตโต แสดงเพิ่มเติมค้นลบการแก้ไขสวัสดีครับผมชื่อ
อ่ะ การที่เราจะย้ายเคอร์เซอร์นะฮะแล้วก็ปรับส่วนประกอบไปยังอักขระนะครับผม ใช้เหมือน TalkBack ครับ
อักขระ
อ่าแล้วก็แจ็คเคอร์เซอร์ อันนี้ผมปัดลงนะ
ทอโทไม้ไม้ปชมอบคอดีสวส
อันนี้คือเซอร์แรกผมจะลองลองใส่ตัวอักษรดู
สส ค้นหาด้วยลบกล่องการแก้ไขสวัสดีครับผมชื่อไทยกล่อง
<laughs> อันนี้ผมใส่ตัวอักษรแรกครับผม
สสสส สวัสดีครับผมชื่อไทยลบสวัสดีครับ สสสสสส ลบส ค้นหาด้วยลบการแก้ไขส ดีคอรอไม้บดอมชปไม้ทอ
นี่นะฮะคือเคอร์เซอร์สุดท้าย
ทอโททอโท ทอโทไม้ปอชมบอรองคอดีดีคอ คอคอ
อ่าผมจะลองใส่ใส่ตัวอักษร ถ้าเราไม่ย้ายเคอร์เซอร์ก็จะเป็นอย่างนี้
สระอา โตโตสอ สระอัม
ผมก็จะใส่ตัวอักษรไปทั่วเลยอ่ะ
สระอา
นี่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 
สระแอ สระอาปอปอแสดงค้นหาลบกล่องแก้ไข
ถ้าเราไม่ไม่ย้ายไม่ย้ายเคอร์เซอร์ไปที่ตรงแรกหรือตรงสุดท้ายมันก็จะเป็น มั่วซั่วไปทั่วเลยนะครับผม
การแก้ไขสวัสดีคอสระโทสอสาสระแอสระอารับผมชื่อไทยกล่องแก้ไขค้นหา แค่สองครั้งและค้าง
<laughs> ลบไปลบไป
ลบกล่องแก้ ค้นหาการแก้ไข การแก้
อ่าถ้าเราไม่ย้ายถ้าเราไม่ปรับส่วนส่วนประกอบก็จะย้ายเคอร์เซอร์ไม่ได้ครับผม
ค่าเริ่มต้นค้นหาตัวไฟล์ส่วน
อ่ะ วิธีฮะเดี๋ยวผมจะบอกครับผม อันนี้ผมอยู่ที่ค่าเริ่มต้นนะผมครูก็ปัดขึ้นเออปัดลงแล้วขึ้น
อักขระ
อ่า วิธีก็คือปัดลงปัดปัดลงหรือปัดขึ้นครับผมปัดลง มันมี มันเป็นเคอร์เซอร์ว่างเปล่าครับผม
ดูเมทันเจอร์เอไบน์เจนหอสมอสระอาสอสอ เสียงของไฟล์การแก้ค้นหาใน ไฟล์ส่วนตัวไฟล์ล่าสุดไฟล์สีไฟล์ส่วนตัวลบกล่องการแก้ไขสอสอสอโต สอโท สอโท ลบ โตที่ลบงอ สระอีรอรอเอกโตโตเอก ทอมอสระอาสระอา
อันนี้เรายังอยู่ใน screen Reader อยู่นะครับผมอาจจะมีสัก หลาย อี พี อยู่ไม่รู้ว่ากี่กี่ อี พี นะ เราจะสอนไปทีละขั้นตอนนะผม การย้ายเคอร์เซอร์ฮะ
ค้นหาดู การแก้ไขซา สระอาสระ วององอ ลบการแก้ไขสร้างกล่องแก้ไขงอ สรอโทสอสอรอสงอ งอสระรอโทสอ
นี่นะครับผม
สอรอสงอ
เราจะใช้ปุ่มเพื่อระดับเสียงลดระดับเสียงไม่ได้นะผมเราลองใช้ดู ไม่ได้ไม่ได้
ลบการแก้ไขสร้างกล่องแก้ไขลบกล่อง
อ่าผมขอให้ปรับเป็นเหมือนเดิมครับผม
ค่าเริ่มต้น
ปัดขึ้นแล้วลงปัดลงแล้วขึ้นครับผมเหมือน TalkBack เลยฮะ
การช่วยเหลือ
การปรับแถบค้นหาผมก็เคยสอนไปแล้วในคลิปก่อนนะผม ไปดูไปดูดูในคลิปก่อนได้เลยนะครับผม
สภาพอากาศ การ F การช่วยเหลือการเข้าถึง F รายชื่อ A P K Editor Audio Lab หนึ่ง Audio Lab บันทึกหก
อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้า พบกับผมเกรียง เอ้ยไม่ใช่ดิพูดช้าลงนิดนึงครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ สำหรับคลิปหน้า พบกับผมเกรียงได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ